สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนสิงหาคม มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนา แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักอยู่ที่กุมอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวราหูดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพพันธุทำให้คุณก็ยังมีจิตใจที่มุ่งมั่นในการที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะสร้างความสำเร็จให้ตัวของคุณเองแล้วคุณก็จะทำมันได้สำเร็จ บางท่านก็อาจจะสืบทอดกิจการของครอบครัว พอตัวคุณไปจรอยู่ในภพพันธุ คุณก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุนั่นแหละ ยุ่งอยู่กับเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องการเดินทาง หรืออาจจะยุ่งอยู่กับพี่ๆน้องๆ ช่วงนี้คุณมักจะคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ อย่าลืมรักตัวเอง ดูแลตัวเองด้วยนะ มีดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินจรกุมรักคุณอยู่ งั้นเรามาอ่านเรื่องการเงินของคุณกันเลย ดาวพฤหัสเดินถอยหลังอยู่ในขณะนี้ แล้วพฤหัสในเรือนราหู มักจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็ยังได้อยู่นะ พฤหัสอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะ หมายถึงความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินของชาวกุมยังมีความสำเร็จให้คุณเห็น มีโอกาสที่คุณจะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน มีโชคจากการเสี่ยง คุณที่ติดขัดเรื่องเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ พุธเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงรายได้ใหม่ๆ หมายถึงรายได้ทางที่สอง ทางที่สาม ตอนนี้จรอยู่ในภพอริ เพราะฉะนั้นในเรื่องงานพิเศษงานเสริมอาจจะต้องไปยากนิดนึง หรือว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แล้วโดนเสาเล็ง อย่าเพิ่งลงทุนอะไรหนักๆ พุธเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย ระวังจะเสียเครดิต หรือมีปัญหากับคู่ครองหุ้นส่วน เสาที่จรในภพวินาศทำให้มีค่าใช้จ่าย ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะ ค่าใช้จ่ายจิปาถะ ในเรื่องของการงาน อังคารเจ้าเรือนการงานจรอยู่ในภพปัตตนิ จรร่วมสุขสุภะ แล้วดาวก็เป็นคู่มิตรกัน ในเรื่องงานของคุณยังดีคุณยังได้เพื่อนร่วมงาน เจ้านายยังสนับสนุน แต่ว่าอาทิตย์เจ้าเรือนเขาไปแจ้งผลอริ เพราะฉะนั้นงานในช่วงนี้อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะสูงๆ หรือเป็นงานที่คุณต้องเข้าไปแก้ปัญหา เรื่องงานแก้ปัญหาในทีมงานของคุณในแผนกของคุณหรือในส่วนที่คุณรับผิดชอบ ปัญหาจุกจิกกวนใจยังมี เจ้านายสนับสนุนก็ใช่ แต่ว่าเสาร์ที่เล็งอาทิตย์ทำให้คุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำพูด แล้วก็ทำงานด้วยความรอบคอบอย่าประมาทนะ เพราะว่าพุธเจ้าเรือนมรณะถึงศุกร์เจ้าเรือนการงาน มันมีโอกาสที่การงานของคุณจะผิดพลาด มีโอกาสที่จะตกงานได้อยู่ คุณที่เบื่องานแล้วอยากลาออกอยากให้คิดให้รอบคอบนะ เรื่องของความรักอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิไปจรอยู่ในภพอริร่วมพุธมรณะ แล้วเสาเล็งมาจากเรือนวินาศ คุณจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองนะ เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของมือที่สาม แล้วก็เอาทิฏฐิเข้าหากัน แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยอยากขอร้องคุณสาวๆ อย่าไปรื้อฟื้นเรื่องเก่ากลับมา อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของสาวๆนะ เรื่องตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ว่าขุดขึ้นมาได้อีกอะเป็นไหม ทีนี้มันจะยาวไง แล้วเรื่องมันจะไม่จบง่ายๆ ทะเลาะกันเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าก็พอแล้วนะ คุณที่ยังไม่มีความรักเดี๋ยวให้พ้นกลางเดือนไปก่อนค่อยตัดสินใจ เพราะมีเข้ามาตอนนี้ก็ความสัมพันธ์อาจจะยังมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะ มันยังไม่เคลียร์ วันที่ห้าสิงหา ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนปุตตะ และพุธเจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพปัตตนิ ดาวเป็นมหาจักรและราชาโชค ดาวปุตตะจรเข้าภพปัตตนิ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้โชค จากคู่ครองคนรัก ถ้าคู่ของคุณ คนที่คุณที่มีคนรักอยู่แล้วนะ แล้วคุณ สามารถที่จะคีปความสัมพันธ์ของคุณไปได้เนี่ย คนรักของคุณในเวลานี้เขาจะกลายเป็นคู่ครองของคุณในอนาคต เพราะฉะนั้นรักษาความสัมพันธ์ให้ดีเนื่องจากอาทิตย์ยังอยู่ในภพอริ คุณที่กำลังมีเจ้าตัวน้อยๆ อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่ามันมีพุธมรณะด้วย จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวจะใช้รถใช้ถนนคือต้องระวังอะนะ พุธจรทับศุกร์เจ้าเรือนการงาน ในเรื่องของการงานจะมีโชคนะ มีงานใหม่เข้ามาหรือว่ามีงานเสริมเข้ามาในช่วงระยะนี้ คุณที่กำลังตกงานมองหางานมีโอกาสที่คุณจะได้งาน วันที่สิบสี่สิงหาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพมรณะดาวเป็นนิจ ทีนี้ตัวคุณเนี่ยไปจรอยู่ในเรือนศุกร์ที่ภพพันธุตัวคุณก็เป็นนิจแล้วเจ้าเรือนเข้ามาแจ้งผลมรณะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์ การตัดสินใจคำพูดอย่าประมาท เพราะพอเหมือนตัวคุณจรอยู่ในภพมรณะเลยอะ เจ้าเรือนเข้ามาแจ้งผลที่เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจพลาด ทำให้มีเรื่องเดือดร้อนหรือเสียเงินได้นะ แล้วในช่วงนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ซ่อมบ้าน ซ่อมรถ เรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย หรือว่าคุณอาจจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆ แล้วพานทะเลาะกับคนรักคู่ครองได้อีกนะ วันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าภพปัตตนิดาวเป็นเกษตรอ่ะ เรื่องคนรักคู่ครองตอนนี้ น่าจะดีขึ้นนะ พูดกันพูดคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ เพราะอาทิตย์ก็จรเจออังคาร อังคารก็ร่วมพุธนี่เป็นคู่วิวาทะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่พอเจ้าเรือนปัตตนิเขาเดินเป็นเกษตร ในเรื่องคนรักคู่ครองของคุณก็ เอ่อ มันน่าจะขยับดีขึ้นแหละ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากคนรักคู่ครอง ได้เงินจากส่วนแบ่งผลกำไร ได้เงินจากงานพิเศษ แต่ว่าอาทิตย์ที่มันจรเจออังคารอย่างที่บอกเรื่องงานมันยังมีปัญหามีอุปสรรคอยู่บ้าง หรือบรรยากาศในที่ทำงานอาจจะไม่ค่อยเป็นใจนักในระยะนี้มันจะมีการวิวาทะมีปากเสียงอะไรกันได้ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนปุตตะและพุธเจ้าเรือนมรณะ จรเข้าภพมรณะ ดาวเป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นทั้งอุด กุมนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปคุณต้องตั้งหลักแล้วก็ตั้งสติ เพราะเดี๋ยวดาวมันจะค่อยๆทยอยเดินเข้าภพมรณะ ตอนเนี้ย มีดาวศุกร์จรอยู่หนึ่งแล้ว แล้วก็พุธตามเข้ามานะ แล้วพุธคุณเป็นเจ้าเรือนมรณะ เป็นทั้งเกษตร เป็นทั้งอุด คุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพมากๆ พุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องปอดหลอดลมทางเดินหายใจโดยตรง กุมจะออกนอกบ้านในระยะนี้เซฟตัวเองแบบสุดฤทธิ์เลยนะ แม้สองชั้นสามชั้นใส่เข้าไป เพราะถ้าคุณป่วยตอนนี้คุณจะป่วยหนัก เนื่องจากดาวเป็นอุดแล้วก็ป่วยนานเพราะดาวเป็นเกษตรนะ ต้องระวังทั้งสุขภาพของตัวคุณ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ สุขภาพของบุตรหลานบริวารด้วยนะ เดี๋ยวพอเดือนหน้าประมาณสักวันที่หกเนี่ย ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วก็เจ้าเรือนสหัชชะของคุณ ก็จะจรเข้าภพมรณะ แล้วพอกลางเดือนก็ตามด้วยดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิก็จรเข้าภพมรณะ เพราะฉะนั้นมันจะมีดาวสี่ดวงที่จรอยู่ แล้วคุณก็จะมีปัญหาเรื่องนั้นนะ เรื่องงาน เรื่องคู่ เรื่อง บ้าน เรื่องรถ เรื่องจิปาถะ ทีนี้ไม่ต้องถึงกับกลัวนะ แค่ตั้งสติแล้วก็ตั้งหลักในเมื่อเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะต้องผจญกับอะไรบ้าง คุณก็แค่รอบคอบตั้งสติใช้ชีวิตไม่ประมาทเท่านั้นเอง อย่าไปกลัวหรือว่าวิตกกังวลอะไรจนเกินการ นี่คือการใช้ดวงดูดวงให้ถูกต้อง คือเมื่อเรารู้ว่าจังหวะ มันจะไม่โอเค คุณก็ตั้งรับ มีสติตั้งรับกับมัน แล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวล อย่าไปจิตตกจนคุณทำอะไรไม่ได้ อันนั้นไม่โอเคนะ นี่คือภาพรวมของชาวกุมในเดือนสิงหาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า